สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สถานการณ์ที่โลกกำลังจับตามองจีนบุกไต้หวันท่ามกลางภาพเรือรบติดอาวุธหนักหลายลำเคลื่อนตัวเป็นกำแพงเหล็กกลางทะเลจรวดหลายพันลูกถูกเตรียมพร้อมในฐานปล่อยทั้งบนแผ่นดินและเรือรบพร้อมยิงถล่มเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของไต้หวันอย่างแม่นยำความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงพลังแต่เป็นสัญญาณเตือนว่าจีนต้องการปิดเกมไต้หวันด้วยความเร็วและคอความรุนแรงขณะที่ไต้หวันเองก็ไม่ยอมจำนนง่ายๆพวกเขาเปิดใช้งานระบบป้องกันภัยทางอากาศพ็อกสาม สกายบาวสามกองทัพเรือส่งเรือฟริเกตติดเรดาร์ออกลาดตระเวนแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและอากาศยานรบ เอส สิบหก วี ขึ้นสกัดการรุกล้ำของฝูงบินจีนที่เพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่องเบื้องหลังการเผชิญหน้าครั้งนี้ยังมีปัจจัยระดับโลกสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือพิฆาตประจำจุดยุทธศาสตร์ญี่ปุ่นเพิ่มสถานะเตรียมพร้อมและชาติพันธมิตรจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะเสถียรภาพของห่วงโซ่อุตสาหกรรมโลก โดยเฉพาะชิปเซมิคอนดักเตอร์อาจพังทลายทันทีทีณชนวนสงครามถูกจุดขึ้นทำให้สถานการณ์จีนบุกไต้หวันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งในภูมิภาคแต่เป็นการทดสอบสมดุลอำนาจของทั้งโลก ความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวันในปัจจุบันเป็นผลมาจากการยกระดับการซ้อมรบและการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ซึ่งดำเนินการอย่างเข้มข้นต่อเนื่องหลายปีโดยเฉพาะช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาการขยายตัวของกิจกรรมทางทหารรอบเกาะไต้หวันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งทางทะเลทางอากาศและทางขีปนาวุธทำให้ไต้หวันต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและยกระดับกองกำลังเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมเต็มรูปแบบการซ้อมรบของจีนไม่ได้เป็นเพียงการฝึกกำลังพลธรรมดาแต่เป็นการจำลองสถานการณ์บุกยึดเกาะแบบครบวงจรตั้งแต่กา และปิดล้อมปฏิบัติการโจมตีจุดยุทธศาสตร์การตัดระบบสื่อสารไปจนถึงการควบคุมเส้นทางทะเลและอากาศเหนือไต้หวันกลยุทธ์เหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างแรงกดดันสูงสุดและส่งสารชัดเจนว่าจีนสามารถเข้าถึงศักยภาพเชิงรุกได้ทุกเมื่อ กองทัพเรือจีนได้จัดกำลังเรือรบจำนวนมากที่มีทั้งเรือพิฆาตติดระบบเรดาร์ขั้นสูงเรือดำน้ำพลังงานสมัยใหม่และเรือสะเทินน้ำสะเทินบกสำหรับลำเลียงพลรบขึ้นฝั่งการเคลื่อนกำลังเหล่านี้เกิดขึ้นในจุดยุทธศาสตร์ล้อมรอบเกาะไต้หวันเกือบทุกทิศทางทำให้ไต้หวันรู้สึกเหมือนถูกตีวงปิดแบบเงียบๆการปรากฏตัวของเรือบรรทุกเครื่องบินจีนเช่นเรือเหลียวหนิงและซานตงทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นไปอีกระดับเพราะเรือทั้งสองลำสามารถรองรับฝูงบินจำนวนมากและเปิดทางให้จีนดำเนินปฏิบัติการทางอากาศได้ในรัฐมีกว้างการแสดงกำลังของจีนใน ลักษณะนี้ทำให้ไต้หวันอยู่ในสภาพที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดทุกวินาทีการซ้อมรบมาเกิดขึ้นแบบรวดเร็วโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าก่อให้เกิดความไม่แน่นอนและบีบให้ไต้หวันพร้อมตอบโต้ทันทีหากเกิดเหตุไม่คาดคิด ในด้านอากาศกองทัพอากาศจีนได้ส่งเครื่องบินรบหลายประเภทบินเข้าสู่เขต เอ ดี ซี ของไต้หวันแทบทุกวันบางครั้งจำนวนเครื่องบินมากกว่า ห้าสิบ ลำในหนึ่งวันซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดหลายครั้งการบินเข้าออกลักษณะนี้ไม่ใช่เพียงการทดสอบการตอบสนองของไต้หวันแต่ยังเป็นการทำให้ระบบป้องกันทางอากาศของไต้หวันต้องทำงานหนักต่อเนื่องจนเกิดความเหนื่อยล้าทั้งนักบินและอุปกรณ์โดยจีนยังส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก เค ติดอาวุธความแม่นยำสูงรวมถึงเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เค เจ ห้าศูนย์ศูนย์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางยุทธศาสตร์การจัดกำลังแบบผสมผสานนี้สะท้อนถึงเจตนาชัดเจนว่าจีนต้องการทำให้ไต้หวันอยู่ในสถานะกดดันไม่หยุดพัก ด้านขีปนาวุธ พี แอล เอ ได้จัดระบบยิงจรวดหลายร้อยลูกตามชายฝั่งมณฑลฟูเจียนซึ่งหันหน้าเข้าสู่ไต้หวันโดยตรงระบบขีปนาวุธเหล่านี้มีระยะยิงไกลเพียงพอที่จะโจมตีฐานทัพสำคัญสนามบินและโครงสร้างพื้นฐานหลักของไต้หวันภายในไม่กี่นาทีการจัดกำลังขนาดนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าจีนสามารถเปิดปฏิบัติการโจมตีทางไกลได้ทันทีหากจำเป็นซึ่งการแสดงศักยภาพเช่นนี้ทำให้ประชาคมโลกจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยสามารถสร้างผลกระทบในระดับภูมิภาคได้ทันที สถานการณ์ความตึงเครียดนี้ยังได้รับแรงเสริมจากประเด็นการเมืองระหว่างประเทศการที่ไต้หวันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาและได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธอย่างต่อเนื่อง ทำให้จีนเห็นว่าเป็นการท้าทายอธิปไตยของตนจีนมองไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศและการที่ชาติตะวันตกเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้จีนเพิ่มแรงกดดันทั้งทางการทูตและทางทหารสหรัฐเองก็ส่งเรือพิฆาตและเรือบรรทุกเครื่องบินผ่านช่องแคบไต้หวันอย่างสม่ำเสมอซึ่งจีนมองว่าเป็นการยั่วยุโดยตรงทำให้จีนต้องตอบโต้ด้วยการส่งเรือรบและเครื่องบินเข้าใกล้พื้นที่มอ หากขึ้นเหตุการณ์เหล่านี้กลายเป็นวงจรความตึงเครียดที่ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง ไต้หวันเองก็เร่งเสริมสร้างความพร้อมของกองทัพทั้งสามเหล่าทัพเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไต้หวันเปิดใช้งานเรดาร์ตรวจจับระยะไกลระบบป้องกันทางอากาศระดับสูงและยกระดับการฝึกทหารกองประจำการรวมทั้งการฝึกกำลังสำรองเพิ่มเติมการเตรียมทุกอย่างให้มีความพร้อมสูงสุดทำให้เห็นชัดว่าพวกเขาตระหนักถึงความเป็นจริงของสถานการณ์ที่อาจเกิดการปะทะขึ้นได้ทุกเมื่อ เมื่อปัจจัยทั้งหมดรวมกันทั้งการซ้อมรบขนาดใหญ่การแสดงกำลังของเรือรบและเครื่องบินการตั้งฐานยิงขีปนาวุธการตอบโต้ของไต้หวันและปฏิกิริยาของชาติมหาอำนาจเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวันอยู่ในระดับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยและยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้น ไต้หวันเผชิญแรงกดดันจากการขยายกำลังทางทหารของจีนอย่างต่อเนื่องทำให้รัฐบาลไต้หวันต้องเร่งยกระดับระบบป้องกันประเทศในทุกมิติทั้งทางอากาศทางทะเลและการเตรียมพร้อมร่วมมือกับพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นการปรับปรุงระบบป้องกันนี้ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดอาวุธแต่เป็นการปรับโครงสร้างกลยุทธ์ทั้งระบบเพื่อรับมือภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นแบบฉับพลันในด้านการป้องกันทางอากาศไต้หวันได้ลงทุนอย่างมากในระบบพ็อกสามที่มีความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธความแม่นยำสูงรวมถึงระบบสกายบาวสามซึ่งพัฒนาโดยไต้หวันเอ องและมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับอาวุธของมหาอำนาจระบบเหล่านี้ถูกวางไว้ในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั่วเกาะเพื่อตอบสนองต่อความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธของจีนที่มีระยะยิงไกลเพียงพอจะโจมตีเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ไต้หวันยังเสริมการเฝ้าระวังด้วยเรดาร์ความแม่นยำสูงที่สามารถตรวจจับเครื่องบินรบและขีปนาวุธได้จากระยะไกลทำให้กองทัพทราบความเคลื่อนไหวของจีนเกือบทุกครั้งที่มีการเข้าใกล้เขตป้องกันบิน ด้านกำลังทางอากาศไต้หวันได้ทำการปรับปรุงฝูงบิน เอฟ สิบหก ให้เป็นรุ่น เอฟ สิบหก วี ซึ่งมีเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันและสามารถต่อสู้กับเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ของจีนเช่น เจ สิบหก และ เจ ยี่สิบ การอัปเกรดนี้เป็นแกนหลักของการป้องกันทางอากาศของไต้หวันเพราะเป็นความหวังในการสกัดกั้นการรุกล้ำจากฝูงบินจีนที่มักบินเข้ามาในเขต เอ ดี ซี จำนวนมากไต้หวันยังวางแผนจัดหาเครื่องบินรบเพิ่มเติมและขยายชั่วโมงบินฝึกเพื่อให้กองทัพอากาศตอบสนองต่อสถานการณ์แบบเรียลไทม์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการรั่ว มาฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรต่างชาติผ่านรูปแบบลับหรือผ่านการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกในต่างประเทศ เพื่อเพิ่มทักษะด้านสงครามอากาศสมัยใหม่ซึ่งไต้หวันต้องการอย่างยิ่งในการรับมือจีน ทางด้านกองทัพเรือไต้หวันได้เพิ่มการลาดตระเวนในพื้นที่รอบเกาะมากขึ้นโดยเฉพาะในเส้นทางที่เรือรบจีนมักเคลื่อนพลผ่านไต้หวันใช้เรือฟริเกตติดเรดาร์ขั้นสูงเรือคอร์เวตความเร็วสูงและเรือดำน้ำเพื่อป้องกันการเข้ามาของเรือรบจีนไต้หวันยังเร่งผลิตเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่พัฒนาเองซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเรือดำน้ำจีนที่มักเคลื่อนตัวรอบไต้หวันอย่างเงียบๆการมีเรือดำน้ำรุ่นของตนเองถือเป็นก้าวสำคัญของไต้หวันที่ทำให้จีนไม่สามารถคาดการณ์อำนาจใต้น้ำของไต้หวันได้ง่ายนอกจากนี้ไต้หวันยังอัปเกรด ระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือรบเช่นเซียงเฟงสามซึ่งมีความเร็วระดับเหนือเสียงและมีศักยภาพโจมตีเรือพิฆาตหรือเรือสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นใหม่ของจีน การป้องกันไซเบอร์ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญที่ไต้หวันเพิ่มความเข้มแข็งเพื่อตอบโต้การโจมตีแบบไฮบริดจากจีนเนื่องจากจีนมักใช้การโจมตีไซเบอร์เจาะระบบสื่อสารการเก็บข้อมูลและสร้างความสับสนให้ระบบโครงสร้างพื้นฐานของไต้หวันไต้หวันจึงร่วมมือกับสหรัฐญี่ปุ่นและยุโรปในการพัฒนาระบบป้องกันไซเบอร์ขั้นสูงกองทัพไต้หวันยังสร้างหน่วยรบไซเบอร์เฉพาะกิจเพื่อวิเคราะห์การโจมตีและตอบโต้ในระดับนาทีต่อนาทีซึ่งทำให้ไต้หวันมีความสามารถป้องกันสงครามข้อมูลข่าวสารได้ดียิ่งขึ้น การร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาเป็นหัวใจสำคัญของการยกระดับความมั่นคงของไต้หวันสหรัฐส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ไต้หวันจำนวนมากรวมถึงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระบบเรดาร์และเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่นอกจากนี้ยังมีการส่งที่ปรึกษาทหารบางส่วนเข้าไปฝึกกำลังไต้หวันแบบลับเพื่อให้พวกเขาคุ้นเคยกับสงครามสมัยใหม่ที่เน้นความเร็วและข้อมูลข่าวสารการที่สหรัฐส่งเรือรบเข้าผ่านช่องแคบไต้หวันเป็นระยะยังช่วยสร้างแรงยับยั้งจีนไม่ให้เคลื่อนไหวเกินขอบเขตมากนักแม้จีนจะมองว่าเป็นการยั่วยุก็ตามส่วนญี่ปุ่นเองก็เพิ่มความร่วมมือ หันข่าวกรองและซ้อมรบร่วมที่เป็นประโยชน์ต่อไต้หวันโดยตรงเพราะญี่ปุ่นรู้ว่าหากจีนบุกไต้หวันจริงความมั่นคงของญี่ปุ่นเองก็จะถูกสั่นคลอนเนื่องจากไต้หวันตั้งอยู่ใกล้เกาะโอกินาวาและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของญี่ปุ่น ในด้านประชาชนไต้หวันเริ่มต้นโครงการเพิ่มความแข็งแกร่งของกองกำลังสำรองการฝึกทหารเกณฑ์มีความเข้มข้นมากขึ้นพร้อมหลักสูตรที่สอดคล้องกับสงครามยุคใหม่เช่นการรบในเมืองการใช้อาวุธต่อต้านยานเกราะและการประสานงานกับโดรนซึ่งถือเป็นสิ่งที่ไต้หวันให้ความสำคัญอย่างมากเพราะหากจีนเปิดปฏิบัติการบุกยึดเกาะจริงกองกำลังสำรองคือกำลังหลักที่จะเสริมแนวหน้าและปกป้องเมืองสำคัญต่างๆทั้งหมดนี้สะท้อนชัดเจนว่าไต้หวันไม่เพียงพึ่งพากองกำลังของตนเองเท่านั้นแต่ยังอาศัยการประสานกับพันธมิตรระหว่างประเทศเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และทำให้จีนรู้ว่าการบุกไต้หวันจะไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งยังต้องเผชิญกับแรงต้านทั้งจากไต้หวันและจากโลกภายนอกอย่างพร้อมเพรียง ความขัดแย้งระหว่างจีนและไต้หวันในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเรื่องดินแดนหรือประเด็นประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของเกมยุทธศาสตร์ระดับโลกที่มหาอำนาจหลายประเทศจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะหากเกิดความปะทะหรือสงครามเต็มรูปแบบผลลัพธ์จะสะเทือนต่อทั้งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จีนมองไต้หวันเป็นประตูสำคัญสู่มหาสมุทรและเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล การควบคุมไต้หวันไม่เพียงทำให้จีนขยายอำนาจทางทะเลได้กว้างขึ้นแต่ยังลดความกดดันจากกา และแทรกแซงของชาติตะวันตกและทำให้จีนมีอิทธิพลต่อเส้นทางการค้าสำคัญของโลกที่ต้องผ่านทะเลจีนใต้การควบคุมพื้นที่ดังกล่าวจะช่วยให้จีนดำเนินตามยุทธศาสตร์ทะเลใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงที่จีนวางไว้ยาวนาน ในอีกด้านหนึ่งไต้หวันคือหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โลกโดยเฉพาะบริษัท ที เอส เอ็ม ซี ที่ผลิตชิประดับสูงซึ่งถูกใช้งานในสมาร์ทโฟนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไปจนถึงระบบอาวุธอัจฉริยะหากไต้หวันถูกโจมตีโรงงานผลิตถูกปิดหรือสายการผลิตหยุดชะงักโลกจะเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนเทคโนโลยีที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจมหาอำนาจหลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้และยุโรปจะได้รับผลกระทบอย่างหนักความจริงนี้ทำให้ไต้หวันไม่ใช่เพียงดินแดนพิพาทแต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางเทคโนโลยีของโลกการควบคุมไต้หวันหมายถึงการควบคุมเทคโนโลยีระดับสูงที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกทั้งระบบจึงไม่น่าแปลกที่หลายประเทศต้องการรักษาสถานะเดิมไม่ให้จีนเข้าควบคุมโดยสมบูรณ์ นอกจากนี้สถานการณ์ระหว่างจีนและไต้หวันยังเป็นตัวชี้วัดความมั่นคงของอินโดแปซิฟิกซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญต่อการค้าโลกมากที่สุดเนื่องจากมีเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมโยงมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียการเผชิญหน้าทางการทหารระหว่างจีนกับไต้หวันจะทำให้เส้นทางเหล่านี้ไม่ปลอดภัยเรือสินค้าอาจต้องเปลี่ยนเส้นทางต้นทุนโลจิสติกจะเพิ่มขึ้นและอาจทำให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจทั่วโลกแบบลูกโซ่ประเทศผู้ส่งออกพลังงานและสินค้าสำคัญก็อาจสูญเสียตลาดหลักรวมถึงเสถียรภาพด้านการเงินจะสั่นคลอนจากความไม่แน่นอนของ องสถานการณ์โดยเฉพาะในตลาดหุ้นและตลาดพลังงานที่ตอบสนองต่อความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ได้เร็วที่สุด ในมิติทางการเมืองระหว่างประเทศความขัดแย้งนี้ยังเป็นการวัดอิทธิพลของสองขั้วมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนหากจีนสามารถผนวกไต้หวันได้สำเร็จโดยไม่มีแรงต้านจากนานาชาติจะทำให้ภาพลักษณ์ของสหรัฐในฐานะผู้นำพันธมิตรลดลงอย่างรุนแรงเพราะสหรัฐคือผู้ประกาศสนับสนุนไต้หวันมาเป็นเวลาหลายสิบปีการสูญเสียไต้หวันจะส่งสารให้โลกเห็นว่าพันธมิตรของสหรัฐไม่สามารถพึ่งพาได้เต็มที่ในขณะที่จีนจะได้รับชัยชนะเชิงสัญลักษณ์และยุทธศาสตร์อย่างมหาศาลทำให้จีนกลายเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือตะวันออกไกลและอินโดแปซิฟิกมากขึ้นซะ เป็นสิ่งที่ประเทศต่างๆเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์และออสเตรเลียกังวลเป็นอย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้นความขัดแย้งนี้ยังเป็นการทดสอบระเบียบโลกยุคใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นหากไต้หวันถูกบุกหรือเกิดสงครามจริงโลกอาจเห็นการจัดตั้งพันธมิตรทางทหารและเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นเฉพาะกิจเพื่อตอบโต้สถานการณ์หลายประเทศอาจเพิ่มงบประมาณทางทหารและเสริมแสนยานุภาพเพื่อเตรียมพร้อมกับความไม่แน่นอนที่อาจลุกลามและอาจนำไปสู่การแบ่งขั้วอำนาจระหว่างจีนและกลุ่มประเทศที่สนับสนุนไต้หวันซึ่งจะทำให้ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเข้าสู่สภาวะตึงเครียดระยะยาว อีกมุมหนึ่งที่สำคัญคือความมั่นคงด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานโลกหากจีนบุกไต้หวันจริงความเสี่ยงต่อสายใต้น้ำอินเทอร์เน็ตและระบบสื่อสารระดับโลกจะเพิ่มขึ้นทันทีเนื่องจากไต้หวันคือจุดเชื่อมสายเคเบิลใต้น้ำขนาดใหญ่ที่ส่งข้อมูลระหว่างเอเชียและสหรัฐการปะทะกันทางทหารอาจทำให้สายเคเบิลเหล่านี้เสียหายทำให้ธุรกิจธนาคารและบริการสำคัญทั่วโลกเผชิญปัญหาการเชื่อมต่ออย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนอกจากนั้นยังเสี่ยงต่อการโจมตีทางไซเบอร์แบบขยายวงกว้างซึ่งเป็นยุทธวิธีที่จีนมีความสามารถสูง ด้านพลังงานก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญไต้หวันตั้งอยู่ใกล้เส้นทางขนส่งน้ำมันและก๊าซที่สำคัญของเอเชียตะวันออกหากเกิดสงครามเส้นทางเหล่านี้อาจถูกบล็อกหรือมีการตรวจสอบเข้มงวดทำให้ราคาพลังงานโลกผันผวนรุนแรงและสร้างแรงกดดันต่อเศรษฐกิจหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศผู้นำเข้าพลังงานอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ทั้งหมดนี้เป็นเครือข่ายผลกระทบที่ทำให้สถานการณ์จีนไต้หวันไม่ใช่เพียงข้อพิพาทระดับภูมิภาคแต่เป็นประเด็นที่กำหนดทิศทางของระเบียบโลกในอนาคตทั้งด้านเศรษฐกิจความมั่นคงเทคโนโลยีและการเมืองระหว่างประเทศ บทสรุปของสถานการณ์ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวันไม่ใช่เพียงความขัดแย้งสองชาติแต่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่มีผลต่อสมดุลอำนาจโลกเทคโนโลยีขั้นสูงเส้นทางเดินเรือสำคัญและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของทั้งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกไต้หวันยังคงเสริมความพร้อมปรับยุทธศาสตร์และสร้างเครือข่ายพันธมิตรเพื่อรับมือภัยคุกคามขณะที่จีนแสดงเจตนาชัดเจนว่าจะไม่ถอยจากความพยายามในการควบคุมไต้หวันทุกการเคลื่อนไหวจึงเต็มไปด้วยความหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่โลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะเพียงจุดประกายเดียว ก็อาจนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงระดับโลกได้ในพริบตาขอบคุณที่ติดตามชม SiamWarTech แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป